สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะมื้อนี้นางกะ ได้ยินเสียงแปลกๆมื้อนี้นางกะมีภารกิจคือสระผมให้คุณแม่เนาะอาทิตย์หนึ่งสระประมาณ2เทื่อเนาะก็เลยมื้อนี้ครบรอบพอดีก็เลยทำเป็นคลิปวิดีโอให้เบิ่งเนาะว่านางสระผมให้แม่ที่นอนอยู่บนเตียง เฮ็ดแนวใดเนาะเพราะว่ามันสระยากก็ เวลามันเปียกแล้วก็ย้านเชื้อราขึ้นเนาะ ทีนี้นางก็ไปหาวิธีใหม่มาสระผมให้เนาะซึ่ง วิธีนี้ก็ถือว่าได้ผลที่สุดเนาะนางเฮ็ดมานี่ก็ได้หลายปีแล้วเนาะก็ยังบ่เคยเปลี่ยนเป็นวิธีอื่นคัน เบิ่งแล้วเห็นแล้วมีวิธีที่ง่ายกว่านี้ก็แนะนำนางได้เด้อเนาะนางก็อยากรู้กันว่ามีวิธีง่ายกว่านี้บ่เดี๋ยวเราพาไปเบิ่ง ว่าเป็นแนวใดเนาะว่าเฮ็ดแนวใดแน่ สระผมให้แม่ที่นอนอยู่บนเตียง โดยที่เราก็บ่ต้องลงจากเตียงบ่ต้องเฮ็ดหยังเนาะก็นอนอยู่ซื่อๆเฮาสิสระได้แนวใดที่บ่ให้ที่นอนมันเปียก บ่ให้มันเปื้อนคอเปื้อนเสื้อเราเนาะ กะเดี๋ยวนางสิพาไปเบิ่งนำกัน กะใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้นางเลยเนาะอันนี้นางก็เปิดช่องมาใหม่กะ นางก็ว่าสิเฮ็ดคลิปยาวๆแล้วก็ พี่น้องคนใดสิไปอาบน้ำอาบท่าหรือบ่ได้เบิ่งก็เปิดเป้าไว้ก็ได้เนาะนางก็เก็บเวลาแล้วก็หวังว่าคลิปที่นางสิเฮ็ดสิเป็นประโยชน์กับเอื้อยอ้ายน้องหลายคนที่เข้ามาติดตามรับชม กะรอเบิ่งนำกันเนาะว่ามันสิเป็นแนวใดเอาเวลาเดี๋ยวเฮาสิไปเตรียมเครื่องก่อนเนาะ เตรียมเครื่อง <laughs> บ่แม่นเครื่องเนาะอุปกรณ์เนาะอุปกรณ์ของเฮาเนาะ ซึ่งอุปกรณ์ของนางมันก็สิเก่าๆเนาะเพราะว่านางใช้มาประมาณ4 ปี 5 ปีแล้วบ่3-4 ปีแล้วเนาะยังบ่เคยเปลี่ยนเนาะนอกจากกระถางแตกไปค่อยเปลี่ยน <laughs> ก็เดี๋ยวเฮาพาไปเบิ่งนำกันว่าเฮาสิมีหยังแหน่เนาะที่ต้องใช้ อุปกรณ์หยังแหน่เนาะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งอุปกรณ์แล้วก็ไปเตรียมน้ำกันเฮาพาไปเบิ่งพร้อมกันเลยเนาะว่ามีหยังแหน่ นี่จ้ะพี่น้องอ้าวมืดแท้ เนาะอันนี้ก็คือ ท่อ มันสิมืดๆเด้อเนาะมันสะท้อนเสียงบ่รู้เท่าใดมันบ่ท้อนแล้วเนาะ อ่ะเอาในนี้ก็ได้เนาะ อันนี้คือท่อเนาะที่เฮาไว้ต่อกับสายตัวนี้ ตัวนี้เนาะ เฮาก็ไว้ต่อท่อตัวนี้เนาะ ท่อเฮาก็ไว้ต่อเนาะไว้ต่อกับสายตัวนี้เนาะ คือในห้าง <laughs> ห้องหยังห้างเฮ็ดผมอะไรเนาะเวลาเฮาไปสระผมมันสิ มีให้เฮา นอนลงประมาณนี้ บ่แม่นประมาณนี้ข้างหลังเนาะแต่ว่านางนอนให้เบิ่งซื่อ <laughs> เนาะก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะมีกระถาง กระถางน้ำธรรมดานี่แหละเนาะ ไผบ้านไผมีกะ บ่มีกระถางแบบนี้ก็กระถางหยังก็ได้เนาะกระถางใส่น้ำ เราต้องมีสองใบเด้อพี่น้อง เราต้องมีกระถางให้มีประมาณสองใบเนาะ กระถางสองอัน พอเราสิไปเติมน้ำอันหนึ่งก็ไว้เก็บน้ำเนาะ เดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปใส่น้ำเนาะ เอาก็เอามานี่เดี๋ยวไปจัดเตรียมอยู่บนหัวเตียงของแม่เนาะ เอาก็สิถือกระถางเปล่าเนาะแล้วก็อันนี้กระถางใส่น้ำขั้นตอนนี้ก็สิชุลมุนวุ่นวายเลยจักหน่อยเนาะ แวะมาอธิบายสักเล็กน้อยเนาะก่อนที่ไปสระผม ดึงอันตัวแม่ขึ้นมาแล้วอ่ะเดี๋ยวเราก็สิไปเริ่มเฮ็ดเริ่มสระผมเลยเนาะ ก่อนอื่นเลยอ่ะต้องพลิกตัวผู้ป่วยให้มานอนหงายเนาะเพื่อที่ได้สระผมได้ทุกข้างเนาะก็คือซ้ายขวาแล้วก็ข้างหลังเราสิได้ยกขึ้นง่ายเนาะเพราะว่ามันคันนอนตะแคงอ่ะอาจสิเจ็บก้านคอได้เนาะก็ต้องนอนหงายไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราพาไปเบิ่งนำกัน อันนี้เราสิไปเฮ็ดหยัง ของเด็กน้อยเนาะผ้าอ้อม เราก็เอามาพับแล้วก็ห่อไว้ แม่จ๋าขอเอา วางใส่กระซ้ำ บ่ให้เพิ่นเจ็บเนาะ ก็หมุนหมุนคือหมอนเนาะทุกคนนี่ มันก็ดึงนี่เข้าไปเนาะเอาไว้รองเผื่อน้ำมันหกเนาะ ที่นี่ก็ท่อตัวเนี้ยมันสิมีรูอยู่เนาะ เราก็เสียบเข้าไปเลยนะ ที่นี่น้ำเวลาเราสระผมนี่มันสิออกมาจากท่อเลยเนาะเราก็หากระถางมารองไว้ บ่ให้มันเปื้อนเนาะ บ่ให้มันเปื้อนเราก็รองไว้จ้ะพี่น้อง พี่น้องหลังจากเราเอาอันหัวแม่เข้าอยู่ในกระป๋องบ่แม่นกระป๋อง <laughs> แม่จ๋า เพิ่นให้ออกซิเจนอยู่เนาะให้ออกซิเจนไว้ตลอดเนาะนอนหงายย้านมัน แล้วที่เราเตรียมแม่ ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเนาะก็แบบให้อยู่ทรงได้แบบนี้แล้วก็เดี๋ยวเราก็มาเตรียมผ้าขนหนูไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็น้ำที่ในกระถางที่เราเอามาก็อยู่แจ้นี่เลยพี่น้อง แล้วแต่ถนัดไผมันเนาะ ไว้ข้างใดก็ได้เนาะ ข้างที่นางถนัดนางก็เอามาวางไว้ข้างนี้เนาะ เริ่มสระเลยละกัน เว้าหลายจักหน่อยแม่ปวดคอเนาะ พยายามอย่าให้เข้าตากับเข้าหูเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวหูเพิ่นสิอื้อ แต่เข้าใจเฮาเนาะ ย้านหูอื้อ ย้านเพิ่นหูอื้อเนาะ แม่คะ สระผมนะแม่นะ สระผมแล้วนะคะแม่ สบายหัวไหม สบายหัวไหมคะ โอ้ย แม่สวยอะเนี่ย ขนาดแม่นอนอยู่นิ่งๆ แม่ยังสวยเลย ทุกคน สระผม สระผม พี่น้องคนใดกะ คันบ่อันนั้นกะสระผมนี่ สระผมกะให้เพิ่นสบายตัวเนาะ อย่างคุณแม่นี่อาบน้ำแต่ละส่วน เอิ้นว่าจั่งซั้นเนาะ ข้อยเอิ้นว่า ของคุณแม่นี่เอิ้นว่าอาบน้ำแต่ละส่วนเนาะ เพราะว่าข้อยสิล้างตีน ล้างมือลาวเนาะ แล้วก็สระผมก็สระเป็นส่วนๆ <laughs> สระหัว มื้อนี้อาบน้ำในหัวเนาะ อาทิตย์หนึ่งแม่ก็พอดีอาบน้ำ <laughs> อาบน้ำครบทุกส่วนเนาะทุกคน <laughs> เว้าแล้วก็ ตอนบ่เว้าข้อยก็บ่แปลกใจเด้ แต่พอเว้าออกมาแล้วมันก็แปลกๆ จั่งใดก็บ่ฮู้ แล้วจ้ะแม่ สบายหัวไหม เดี๋ยวทำสปาผมให้นะคะ เดี๋ยวพี่นวดให้ไหม ที่ใส่ออกซิเจนไว้ตลอด คือตอนที่เพิ่นสระผมนี่ เฮาสิยกเพิ่นปิ้นไปปิ้นมาดุเนาะ เฮาก็เลยต้องให้ออกซิเจน เพราะเขาเมื่อย เมื่อยง่าย ตอนนี้ก็สิมืดแล้วทุกคน ตอนแรกว่าสิเฮ็ดตั้งแต่ 5 โมง 5 โมงก็นางก็ยังเฮ็ดแนวอื่นอยู่เนาะ ยังบ่แล้ว ก็เลยมาเฮ็ดอันให้แม่ช้า นี่ก็ 6 โมงแล้วนี่ สิได้เวลากินข้าวอีกแล้วนี่ ก็พอดีแหละ สระผมแล้วคือสิกินข้าว คุณแม่ได้ บ่แม่นข้อย ข้อยยังบ่ฮู้เลยว่าข้อยสิกินหยัง เห็นเอื้อยเขากินข้าวปุ้นก็อยากอยาก เห็นเขากินหยังก็อยากไปเบิด ไปเบิ่งเอื้อยอ้ายน้องที่เพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินน่ะ ก็อยากแนวกินนำเพิ่นเนาะ นางก็สิเว้ามอยหอยสังของนางไปเรื่อยเนาะ ปกติก็สิเว้ากับคุณแม่นี่แหละ แม่คะ ลาวบ่ตอบดอก แต่ข้อยเว้าผู้เดียว นี่เฮาก็มาล้างออกเทื่อแรกเนาะ ย่านางออกหูก็เลย ต้องสระประมาณรอบสองรอบ เพราะว่า เพิ่นก็นอนทับดูแลมันเป็นแบบรังบัวอับชื้นเนาะ ย้านมันก็สิเป็นรังแคจักหน่อยเนาะ เวลาเรานอนทับไปทับมานี่ทับหลายก็เป็นรังแคเนาะ หัวคุณแม่ก็เป็นรังแค รังแคบ่หรือว่า มันคล้ายๆไขมันเนาะบ่รู้ ประมาณนั้นล่ะ นางก็เลยต้องสระจักสองเทื่อสองรอบเนาะ สระทีเดียวให้สะอาดเกลี้ยงกว้างไปเลยเนาะ ผมนี่ก็ ยังบ่พอตัดปานใดนางหาก็ตัดไป2 เดือนบ่นี่ เดือนที่3คือสิยาวแล้วเดือนเราตัดผม เป็นได้พี่น้องหูเพิ่นเนาะ ล้างออกเนาะ ทีนี้ล้างออกครบแล้ว ทีนี้นางก็ล้างออกครบแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิมาเอาผ้าคลุมหัวแม่ มันสิยากแหน่จักหน่อยเนาะ นี่เฮาก็สิฝอยหัว ฝอยอันนี้ออกไปก่อนเนาะ เพราะว่ามันในกระซ้ำมันมีน้ำเนาะ คันเฮาเอาใส่ไปกะ เอาผ้าลงไปมันสิเปียกทั้งผ้าเนาะ แม่ขา เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทุกคน ปกตินางก็สิให้หมุนตักนางแล้วก็เป่าผมเนาะ แต่มื้อนี้ก็สิวางเสื้อผ้าแล้วก็เป่าผมเนาะ เปิดไฟเบาๆ เนาะ เป่าลมเย็นเด้อ นี่นางเป่าลมเย็นเนาะ บ่เป่าลมฮ้อน แป๊บเดียวนะคะแม่ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว สบายหัวไหม เป่าลมเย็นเพิ่นสิบ่ซึนผิวเพิ่นเนาะ นางก็เลยเป่าลมเย็น ทางเทิงแห้งแล้ว สิเอามือซ้อนไว้เด้อเนาะ นางสิเอามือซ้อนไว้เนาะ ว่ามัน แล้วแม่จ๋า แห้งแล้วแห้งแล้ว เช็ดตัวนำเด้อพี่น้อง สระผมแล้วก็เช็ดตัวเนาะ ห่อผ้าหยัง ผ้าอ้อมเนาะ เฮาห่อผ้าอ้อมไว้ แล้วเฮาก็ให้เอาหัวเพิ่นขึ้นเนาะ เอาหัวเพิ่นขึ้น เอาอันนี้ออกได้เลยเนาะ ก็คือ โอเค อันนี้ก็สระผมก็เสร็จเรียบร้อย ฝันดีคุณแม่ นอนได้แล้ว หอมแล้ว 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 โอเคนะคะแม่จ๋า เสร็จแล้วนะ สบายตัวไหม จ้ะพี่น้อง มื้อนี้กะภารกิจกะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ แต่ว่ายังบ่แล้วทั้งเบิดเนาะ เดี๋ยวนางต้องไปเช็ดตัวแล้วก็ไปเปลี่ยนเครื่องให้ลาวอีกเนาะ กะเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้นางกะสิไปเฮ็ดเวียกต่อก่อนเนาะ ใจเอื้อยน้องทุกคนที่แวะมาเป็นกำลังใจให้เนาะ ขอบมุกขอบใจหลายๆ